จังหวัดอุดรธานีร่วมกับวิทยาลัยสันตพล จัดงานสันตพลนิทรรศน์ 2566 ที่ร่วมจัดอย่างต่อเนื่องกัน ซึ่งมีน้องๆระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและปวช จากสถาบันการศึกษา ทั้งรัฐและเอกชน ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เดินทางมาร่วมกิจกรรมตั้งแต่เช้าตรู่ ซึ่งแต่ละเวทีการแข่งขันได้จัดกระจายตามจุดสำคัญของสถาบัน สันตพลนิทรรศน์จึงเป็นกิจกรรมทางวิชาการที่น้องๆอยากเข้าร่วม เพื่อชิงโล่เกียรติยศจากพลเอกพิจิตร กุลวณิชองคมนตรีในรัชกาลที่ 9 กิตติบัตรจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับวิทยาลัยสันตพล พร้อมทุนการศึกษาและกิจกรรมการแข่งขันอย่างสนุกสนาน และได้รับการดูแลอย่างดีจากคณาจารย์ รุ่นพี่และทีมบุคลากรของสถาบันอีกด้วย ซึ่งประกอบด้วยรายการแข่งขันที่หลากหลายถึง 13 รายการ ประกอบด้วยทักษะวิชาการ วิชาชีพ ศิลปะวัฒนธรรม ความคิดสร้างสรรค์ และ e-sport และมีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 1,000 คน ซึ่งผลการแข่งขันกับกิจกรรมการประกวด STU Recycle Fashion Show 2023 การประกวดแฟนซีชุดราตรีจากวัสดุเหลือใช้ รางวัลชนะเลิศ เป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย
วันนี้ไม่ต้องรางวัลนะครับ
การแข่งขันทักษะโปรแกรมตารางงาน รางวัลชนะเลิศ ทีม Apple จากวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี การแข่งขันทักษะทางด้านวิชาชีพการบัญชี รางวัลชนะเลิศ ทีม NKVC ACC 04 จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย จังหวัดหนองคาย การแข่งขันซูเปอร์แบรนด์แฟนพันธุ์แท้ 2023 หรือ Super Brand Battle 2023 รางวัลชนะเลิศ ทีมเบบี้ลิงจากโรงเรียนเซนต์แมรี่จังหวัดอุดรธานี การประกวดภาพถ่ายภายใต้หัวข้อ Contrast ที่ลงตัว รางวัลชนะเลิศได้แก่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดสกลนคร
วันนะครับ
การประกวดวาดการ์ตูนลายเส้น หัวข้อพลังแห่งการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล รางวัลชนะเลิศได้แก่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย จังหวัดหนองคาย
ยิ้มลูกยิ้มยิ้มได้
การประกวดมารยาทไทย
นะครับสวยงามมาก
รางวัลชนะเลิศ ได้แก่โรงเรียนสตรีราชินูทิศ จังหวัดอุดรธานี กิจกรรมการแข่งขัน STU eSport 2023 ประเภทการแข่งขัน ROV รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนมัธยมเทศบาล 6 นครอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี การประกวดวงดนตรีพื้นบ้านแบบดั้งเดิม รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมสิรินธรวัลลี โรงเรียนบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งวัยมัน รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนห้วยเกิ้งพิทยาคาร จังหวัดอุดรธานี
เลยนะครับ กุดเรือคำ
การแข่งขัน STU ส้มตำวาไรตี้ของดีอีสานบ้านเฮา รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีม KRP 1 โรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคาร จังหวัดสกลนคร การแข่งขัน STU ส้มตำวาไรตี้ของดีอีสานบ้านเฮา ประเภทนักศึกษาวิทยาลัยสันตพล รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมซ้ออามตำซิ่ง สาขาวิชาการตลาดดิจิทัล
วิทยาลัยสันตพล
และภาคเย็น คณะผู้บริหาร คณาจารย์ ตัวแทนนักศึกษาวิทยาลัยสันตพล ได้ร่วมกันเปิดไฟต้นคริสต์มาสเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขที่กำลังจะมาถึง ต้อนรับการเริ่มต้นศักราชใหม่ พร้อมก้าวสู่ความสำเร็จ ดังเอกลักษณ์ที่ว่า วิทยาลัยสันตพล เพราะที่นี่เราสร้างความสำเร็จจากความสุข